สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ และก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหา ช่องส่องพระบ้าน มีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ได้นำ พระสมเด็จวัดระฆังช่วงปลายของยุคปลาย บล็อกพิมพ์ของช่างหลวงวิจารณ์เจรนัยนะครับ องค์นี้เป็นองค์แก่ปูนเปลือกหอยสุก คลุกเคล้าด้วยผงพุทธคุณ ผงมหาราช ผงปัตมัง ผงอิติเจ ผงตรีนิสิงเหนะครับ แล้วก็ คลาสสิกดูมีมิติ ความงามเฉพาะตัว พ่อใหญ่มหามีมีองค์เดียวนี่นะครับ ที่มีสบายเงินสบายทองติดอยู่ด้วยนะครับ เนี่ย อันนี้คือสบายเงินสบายทองนะครับเพื่อนๆตามตำราก็บอกว่า ฝั่งธนในสมัยนั้นนะครับ มีบ้านช่างหล่ออยู่มากมายนะครับ จะหล่อปั้นพระพุทธรูป ส่วนเกินของพระพุทธรูปอาจจะเป็นแขนเป็นขาเป็นอยู่ใต้ฐานบ้าง คนหล่อก็จะขัด สบายถูส่วนเกินออกมา เก็บรวบรวมได้พอสมควรก็นำมาถวายวัดนะครับนำมาถวายเจ้าพระคุณสมเด็จ เพื่อที่จะนำไปใช้ อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ นำมาผสมเป็นมวลสารอย่างนี้ เจ้าพระคุณสมเด็จท่านก็นำมาผสมเป็นมวลสารนะครับ ซึ่งคนในสมัยก่อนเขาถือนะครับ เวลาเขาจะ เขาจะเททอง หล่อพระเนี่ย เขาจะเอาบล็อกบล็อกที่หล่อเบ้าหลอมที่หล่อไม่เก็บไว้ที่บ้านนะครับ เอาไปถวายวัดนะครับ หรือไม่ก็เอาใส่ไว้ในฐาน พระพุทธรูปในพระอุโบสถเลยนะครับ เขาถืออย่างนั้น เพราะว่าการ เอาที่หล่อเอาเบ้าหล่อเก็บไว้ที่บ้านหรือทิ้งเดินเหยียบไม่ควรไม่สมควรนะครับ หรือแม้กระทั่งปัจจุบันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆเป็นคติความเชื่อนะครับ เวลาเราจะหล่อ เบ้าหลอมหรือว่าหล่อพระเนี่ย เขาก็จะเอาเบ้าหล่อหรือเอาหล่อที่หลอมนั้นน่ะ เก็บกลับไปบ้านไปบูชา ครูบาอาจารย์บางท่านก็นำมาเป็นผสมเป็นมวลสารทำพระขึ้นมาก็มีนะครับ บางท่านก็จะนำเบ้าหลอมบ่อหลอมที่เราเททองนั่นแหละไปไว้ที่วัด ไปใส่ไว้ในใต้ฐานพระอุโบสถก็มีนะครับเพื่อนๆนี่เป็นคติความเชื่อนะครับ เขาจะไม่เอาทิ้ง เขาจะไม่เดินเหยียบ เขาจะไม่ไป ให้อยู่ในที่ต่ำนะครับ ถ้าเราจะเททองพระพุทธรูปเนี่ย เบ้านั่นแหละก็จะเอาเก็บไปนะครับ คติความเชื่อนี้ก็คงมาอย่างคติพราหมณ์ที่ท่านมีความเชื่ออย่างนั้นนะครับ ท่านคนที่หล่อก็จะเอาสบายถูเศษส่วนเกินของพระแล้วก็นำมาถวายเจ้าพระคุณสมเด็จนะครับเจ้าพระคุณสมเด็จท่านก็นำมาเป็นส่วนผสมมวลสารนี้นะครับเนี่ย เห็นไหมครับ จึงมีลักษณะสบายเงินสบายทองว่างั้นเถอะนะครับติดที่องค์พระเนี่ย เห็นไหมครับขึ้นสนิมแดงแล้วนะครับบางส่วนเนี่ยคลาสสิกมากนะครับองค์นี้ พ่อใหญ่มหาได้มานานแล้วนะครับ ดูเนื้อพระนี่เขียวเลยนะครับนี่เขียวก้านมะลิเลยนะครับ เป็นลักษณะเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับเพื่อนๆนี่เนื้อปูนเปลือกหอยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่เนื้อปูนเปลือกหอย ขาวเห็นไหมครับนี่เพื่อนๆนี่ อย่างนี้เจอขมิ้นนี้ เหลืองนะครับองค์นี้เพื่อนๆ คลาสสิกไหมครับเนี่ย นี่คือเจาะ พ่อใหญ่มหาไม่ได้เจาะนะครับนี่เอา เอาของแข็งสะกิดเอาขมิ้นลงไม่แดงนะครับเหลืองนี่ก็เหลืองนะครับนี่ เจาะทั่วองค์พระนะครับด้านบนนี้ก็เหลืองนะครับเนี่ย เจาะหกหลุมนะครับองค์นี้เพื่อนๆทดลองหลายหลุมนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่เหลืองหมดเลยนะครับนี่ ด้านข้างก็เจาะด้วยนี่ก็เหลืองนะครับนี่ พ่อใหญ่มหาเจาะเจ็ดหลุมด้วยกันรอบองค์พระนะครับเพราะสงสัยว่าทำไม ทำไมร้อยเจ็ดสิบปีเนี่ยทำไมผิวพรรณท่านฉ่ำท่านนวลเต่งตึง แสดงว่าองค์นี้แก่น้ำมันตังอิวนะครับเพื่อนๆเราดูเราดูเนื้อพระกับปูนเปลือกหอยเนี่ยเราดูเหมือนใหม่ไหมครับนี่เข้าโทนเนี่ยนี่คือเปลือกหอยนะครับเพื่อนๆเนี่ย นี่คือเปลือกหอยนะครับนี่ เปลือกหอยโบราณนะครับนี่ ร้อยกว่าปีนี่เปลือกหอยนี่จะกลายเป็นหินแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เขาก็จะลักษณะโทนสีเดียวกันนะครับเนี่ย กับเปลือกหอยโบราณเนี่ย เห็นไหมครับ ดูเนื้อเขาสิครับเนี่ยเพื่อนๆ เนื้อเดียวกันเลยนะครับนี่เราเห็นเนื้อด้านในหอยเป็นยังไงครับนี่สีเทาในด้านในนะครับนี่ขาวจะเป็นเทาแล้วนะองค์นี้ก็เหมือนกันนะขาวจะเป็นเทาแล้วครับเพื่อนๆอย่างเงี้ยเนี่ย แปลกไหมครับเนี่ย พ่อใหญ่มหานำนำมาเทียบเคียงให้ดูให้เห็นนะครับเนี่ย องค์นี้พ่อใหญ่มหานี่สงสัยมากนะครับว่าทำไม ทำไมดูเหมือนใหม่นะครับที่แรกนี่ด้วย ถ้าล่วงเกินทางกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมก็ขออภัยท่านแล้วนะครับนี่ ไม่ได้หมายถึงว่า จะลบหลู่ประการใดนะครับเพื่อนๆเพียงแค่นำมาเป็น เป็นองค์ครูเป็นอาจารย์ใหญ่เป็น องค์ที่จะมาศึกษานะครับ เพื่อนๆดูด้านในเปลือกหอยนะครับนี่เขาเป็นสีสีเทาเลยใช่ไหมครับเนี่ยสีเทาสีดำแล้วใช่ไหมครับด้านในเห็นไหมครับ เหมือนกับพระองค์นี้เลยนะครับนี่สีเทาเห็นไหมครับมันแปลกมหัศจรรย์มากนะครับ อาจจะทำปฏิกิริยาทางเคมียังไงอย่างหนึ่งนะครับจึงให้ จึงให้เนื้อพระออกมาลักษณะโทนเดียวกันเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมครับ ไม่มีคำบรรยายเลยนะครับองค์นี้ องค์นี้พ่อใหญ่มหาให้เป็นองค์ครูเนี่ยนะครับเพื่อนๆดูด้านข้างสิครับ สีขาว ครูบาอาจารย์บางท่านก็บอกว่าบางขุนพรหมเนี่ย เวลาแตกหักดูเนื้อสมเด็จบางขุนพรหมเนี่ยจะขาวเลยนะครับ ขาวใสเลยนะครับ คงออกมาลักษณะแบบเดียวกันนี่แหละครับเนี่ย นี่ก็คือ เปลือกหอยโบราณนะครับเพื่อนๆ ทีนี้เรามาดู กลับมาด้านหน้ากันก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ให้ให้ดูไปแล้วนะครับเนี่ยดูลักษณะสีด้านเนี่ยออก ออกเหมือนกันเลยนะครับนี่ดูด้านในนะครับเพื่อนๆเนี่ย สีเขียว สีเขียวออกสีเทาด้านในหอยก็เหมือนกันนะครับสีเทาเห็นไหมครับ แปลกมหัศจรรย์นะครับปูนเปลือกหอยเนี่ย ทีนี้เรามาดู เนื้อหาสาระกันนะครับ เพื่อนๆดูลักษณะซุ้มระฆังเป็นไงครับซุ้มระฆังนี่ ซุ้มระฆังนี่โย งาม ใหญ่ได้สมมาตรกับองค์พระนะครับ เราดูเกศนะครับนี่ เกศนี้จดที่ ซุ้มระฆังเห็นไหมครับ ลักษณะตกท้องช้างนะครับนี่ ยุบไปหาเนื้อพระแล้วก็สะบัดขึ้นมา ด้านบนเห็นไหมครับ เรามองอย่างเงี้ยไม่เห็นหูนะครับแต่ถ้ามองด้านข้างนี่เห็นหูรำไรเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ แปลกมหัศจรรย์นะครับองค์เนี้ย เรามองด้านหน้าอย่างนี้ไม่เห็นหู แต่ถ้ามองด้านข้างเนี้ยเห็นหูรำไรเลยนะครับ แปลกมหัศจรรย์นะครับ ทีนี้เราดูพระพักตร์เป็นไงครับพระพักตร์ท่านเนี่ย เป็น เรียกว่าเมล็ดพริกไทยเลยนะครับ งามได้สมมาตรกับองค์พระ เราดูพระบาทเห็นไหมครับนี่ขานี่ตรงกับ แขนท่านที่วัดลงมานะครับนี่ตรงกันเลยนะครับนี่ แล้วก็ขาเห็นไหมครับนี่ ร่องขานี้คมชัดลึกนะครับ เป็นพิมพ์พระประธาน เราจะเห็นลักษณะเส้น ผ้าทิพย์เส้นนิสิตนะผุดขึ้นตรงกลางเห็นไหมครับ แล้วก็ฐานหมอนรองสิงห์นิคมชัดเป็นคมขวานเลยนะครับ ฐานสิงห์ส่วนฐานหมอนรองสิงห์นิคมมนทื่อใหญ่นะครับ ได้สมมาตรกับองค์พระนะครับองค์นี้ เป็นองค์พระประธานนะครับ ศีลสมาธิปัญญานะครับ องค์พุทธะเนี่ยพุทธะเนี่ยเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าเป็นชื่อของพระพุทธเจ้า พุทธะก็แปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะครับ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เห็นไหมครับ เนี่ยรู้รู้ว่าเราเป็นอะไรเราประกอบสัมมาอาชีพอะไรเราก็ อยู่แบบนั้นทำอย่างนั้นเราเป็นปกตินะครับ เรียกว่าศีล ศีลแปลว่าปกตินะครับเราไม่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน เราไม่ข่มเหงรังแกใคร เราประกอบสัมมาอาชีพด้วยสุจริตเที่ยงธรรม เห็นไหมครับแล้วก็มาเนี่ยสมาธิสมาธิเนี่ยคือความ มุ่งมั่นตั้งใจ ทำหน้าที่ของเรานะครับ ให้ดีปัญญานะครับประกอบพิจารณาอยู่เสมอ ปัญหาต่างๆที่เข้ามาในชีวิตเรา เราเห็นทุกอย่างเกิดขึ้นนี้เราต้องพิจารณาด้วยปัญญาของเรามันจึงจะเกิดศีลสมาธิปัญญาเห็นไหมครับ องค์พุทธปฏิมานี้จึงเป็นพุทธ พ่อใหญ่มหาเพื่อนๆใครก็ตาม สามารถเป็นพุทธะได้ทุกคนนะครับเพื่อนๆพุทธเจ้าเนี่ยคือเป็นคำกลางๆนะครับ พระพุทธเจ้าเป็นคำกลางๆเพราะว่า ท่านตรัสรู้แล้ว ท่านตรัสรู้ท่านรู้ตื่นเบิกบานแล้วจึงเรียกท่านว่าเป็นพุทธะเหมือนเราเนี่ยนะครับ ถ้าเราเป็นผู้รู้ตื่นเบิกบานเราก็เรียกพุทธะได้นะครับเราเรามีเรามีรู้ตื่นอยู่เสมอนะครับเรารู้เนี่ยรู้ว่าเราเป็นอะไร เป็นทหารตำรวจพ่อค้าประชาชนนิสิตนักศึกษา เมื่อเรารู้ว่าเราเป็นอะไรแล้วเราก็ต้องมาสมาธิมุ่งมั่นตั้งใจ ทำตามที่เราเป็นทำตามหน้าที่ของเราเห็นไหมครับปัญญาก็เบิกบาน พิจารณาทุกอย่างด้วยเหตุผล เห็นไหมครับ รวมรวมทุกอย่างนี้จึงเป็น ลักษณะ ธาตุทั้งสี่นะครับธาตุดิน นี่คือดินนะครับทั้งหมดนี้คือดิน น้ำน้ำมันตังอิ้วนะครับนี่ น้ำมันตังอิ้วน้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้ง ยางลักยางแดงยางนายางกิกยางลังผสมเนี่ยเรียกว่าธาตุน้ำธาตุลม ลมก็คือเนี่ยผลักดันให้ส่วนต่างๆออกมา ให้ส่วนต่างๆเนี่ยมีความฉ่ำชุ่มหนึกอยู่ก็เพราะนี่แหละครับธาตุลม ธาตุไฟอ่ะแน่นอนนะครับเขาเผาผลาญ พระองค์นี้ร้อยเจ็ดสิบปีผ่านไปก็ไม่เหมือนเดิมเขามีแตกยุบย่มย่อแยก ร้าวรานอยู่เสมอนะครับอีกร้อยปีเขาก็จะแตกต่างอย่างนี้เหมือนเรานี่นะครับสิบแปดปีหนังเราเต่งตึงแปดสิบปีหนังเราเหี่ยวย่นยานเห็นไหมครับ จะเป็นอย่างนี้ตลอด เพื่อนๆดูนะครับนี่ดูดูความงามเห็นไหมครับเนี่ย ดูร่องรอยสิครับนี่ขมิ้นยังติดอยู่นะครับเนี่ยคราบขมิ้นแปลกไหมครับ ที่พ่อใหญ่มหาเอาขมิ้นลงหลายจุดเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเรา เราไม่เราไม่เชื่อในองค์ท่านแต่เราเราเชื่อแต่เรามีปัญญาประกอบ เพราะพ่อใหญ่มหามององค์นี้มันมันดูฉ่ำ มันดูเหมือนใหม่นะครับ ก็เลยเอาขมิ้นลงปรากฏว่าเหลืองนะครับเพื่อนๆเนี่ย อันนี้คือเปลือกหอยนะครับเนี่ย เราดู เหมือนไหมครับเราดูด้านในเหมือนไหมครับเนี่ย เขียวนะครับออกสีเทา เหมือนพระองค์นี้เลยนะครับเนี่ย เราดูด้าน ด้านหลังเนี่ยยิ่งเหมือนนะครับด้านหลังเนี่ย ดูความขาวเขานะครับเนี่ย เราต้องเปรียบเทียบอย่างนี้นะครับในการศึกษาดู ดูความเป็นจริงที่จะเกิดขึ้นอย่างเงี้ย ดูความงามนะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์ อย่างเงี้ย คือไม่มีใครที่จะมา บอกได้ว่าเป็นพระที่ ไม่ไม่ไม่เก่าเป็นพระที่เลียนแบบเป็นพระไม่ถึงยุคก็ก็พูดไปพูดได้นะครับ แต่เราศึกษาเราแลกเปลี่ยนเราเรียนรู้จากหลักฐานองค์ประกอบที่เกิดขึ้นจริงถูกต้องไหมครับ เมื่อเรารู้เราเห็นอย่างนี้เราก็ประมวลเป็นองค์ความรู้ของเรา มันต้องจบลงด้วยหลักวิทยาศาสตร์นะครับไปที่กล้องพันเอ็กซ์เห็นไหมครับ แต่ลักษณะนี้ก็พอให้เราได้ได้รู้แล้วว่า พระสมเด็จแท้เป็นยังไงนะครับเพื่อนๆดูองค์นี้นะครับนี่ เนี่ย ยัง เหลืองให้เห็นนะครับขมิ้นลง เป็นบ่อเลยนะครับเนี่ยขมิ้นลงรอบองค์พระเลยนะองค์นี้ ก็ยังเหลืองอยู่ดีนะครับ แต่ก็ยังว่านะครับหลายคลิปแล้วที่พ่อใหญ่มหาได้บอกว่าการจะพิสูจน์พระสมเด็จวัดระฆังด้วยขมิ้นน่ะมันมันแค่เป็นส่วนหนึ่งให้เรา ทดลองเท่านั้นเองนะครับ พระสมเด็จจะแท้ไม่แท้ไม่ได้อยู่ที่ขมิ้นนะครับ แฝงมาทั้งชีวิตคุณปู่ให้คุณพ่อคุณพ่อให้เรารวมแล้วก็ เกือบร้อยปี มาขึ้นคอเราอีกสิบกว่าปีเจอขมิ้นแดงปลดออกจากคอเลยอย่าทำอย่างนั้นนะครับเพื่อนๆ บางองค์สร้างมาไม่ถึงยี่สิบปีเจอขมิ้นเหลืองก็มีนะครับ เพราะขมิ้นยังไม่เป็นตัวกำหนดพิสูจน์ว่าเป็นพระแท้หรือพระ ไม่แท้นะครับ เพื่อนๆดูองค์นี้เป็นไงครับ เราดูด้านข้าง ด้านหน้า ด้านบนนะครับเราดูทุกมิติดูทุกมุมนะครับเพื่อนๆเนี่ย ครูบาอาจารย์บางท่านบอกว่าดูหลังแล้วจ่ายตังค์ได้เลยนะครับ ขนาดนั้นนะครับเนี่ย ดูด้านหลังท่านนะครับ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงครับองค์นี้ถูกอกถูกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีชัยปลอดภัยจากโควิดนะครับขอบคุณครับ